ในขณะนี้ <coughs> ในกับช่อง คาจิครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมา ขออนุญาตประจานนะครับ ประจานคนต่างประเทศไอสัตว์ ก็จะไปไง เข้าใจไหม คือเขาได้ทำวีรกรรม จังซี่ไว้ครับ ดูไว้นะ แกคือถ้าแกไม่ชอบ พวกตัวละครนี้แกก็ไม่ต้อง ไปยุ่งกับมันนะ เออ ขออนุญาตประจานนะครับ เหี้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไอ้เหี้ย นี่คือช่องที่ มันทำคลิปแค่7คลิปแต่มันมีคนติดตาม889เยอะเกินปุยมุ้ย ขี่วี และนี่คือวีโอที่มันทำ ไอคลิปนี้มันก็โอเคมันก็สนุกอะไรเออ แต่มึงต้องมาดูคลิปหนังแล้ว ดูค่ะดูค่ะสาว นี่คือสิ่งที่ทำ
Just go, kitty go, kitty go, kitty go, and just ride, kitty ride, kitty ride, kitty roll.
แกคือมันถือมีดไล่ฆ่าคนค่ะสาว ฉันอยากจะบอกถ้าแกไม่ชอบตัวละครเนี้ย แกก็ไม่ต้อง มายุ่งกับมันแต่สู ไม่ชอบก็ไม่ต้องมายุ่ง ทำตัวเหมาะกับชื่อช่องมึงเลยนะเนี่ย คือยังมีคลิปเก่าที่ ความจริงมันยังมีคลิปเก่าเลยแต่สู คือมันจะมี คลิปที่ เป็นวีรกรรมที่นางทำไว้ แล้วก็อาจจะเป็นของช่องอื่นด้วย แต่ขออนุญาตประจานแค่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ เพราะว่าผมเห็นแต่ โอ้ โอ้ โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยช่างมัน
Doesn't matter, you're my experimental game.
แล้วแต่เมื่อไหร่ฉันจะเลิก กับไอเกมเหี้ยนี่ได้สักทีวะเนี่ย ดูจนเครื่องกูจะเต็มไปด้วยเกมแล้ว
Human nature.
นี่คือสิ่งที่นางทำไว้ที่เป็นวีรกรรม
My face! My face!
แม่นี่มันก็ แล้วฉันก็ยังเห็นวีรกรรมของนางที่ยังมีมากกว่านั้น อ้าว คิดยังไงครับ คิดยังไงครับท่านผู้อันชม คิดดูเด้อสู เอา เกี่ยว เนี่ย เอา กูไม่เกี่ยว กูไม่เห็น แค่นี้ก็จะ
Everyone underestimates me, but then they turn
กูว่านางไม่ได้ทำ กูว่ามึงไม่เกี่ยวแล้วแหละ มึงแค่ทำลงใส่ตัวเฉยๆไอ้สัตว์
their back and I'm like,
ความจริงแล้วไม่มีใครเก่งทั้งนั้นแหละ แต่มึงก็ไม่ได้พิมพ์บอกว่ามึงเป็นอมตะเด้อสู บางทีนางก็ชอบแกล้งแบบนี้นะ เนี่ย นางก็ชอบทำแบบเนี้ย คือ ฉันเห็นวีรกรรมนางค่อนข้างเยอะ มากๆ พอสมควรเลยเหรอซู มันชอบทำ
Making our fame, bonafide hustler, making my name.
ฉันเห็นแต่ช่องมันไง เนี่ย ชื่อช่องมัน เต็มเต็มตามองไว้นะครับช่องนี้ อย่าไปกดติดตามมันเด้อ มันหาผู้ติดตามแค่เอาตังค์แต่กูไม่หาผู้ติดตามเอาตังค์ กูยังไม่รู้วิธีรับตังค์เลยด้วยซ้ำไป งั้นกูก็ นึกถึงช่องเก่าอะนะสู ซึ่งผมก็ไม่อยากจะประจานมันหรอกครับ แต่มันเหี้ยเกินไป แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า แต่เราก็ไม่รู้หรอกมันจะมีช่องอื่นไหมที่มันมีวีรกรรมหนักกว่านาง มันก็คงมีแหละนะ นางชอบทำแบบนี้ฉันไม่ชอบ มึงมานี่เดี๋ยวมึงมานี่อะไรมึงเดี๋ยวมึงจัดนอน รับค่าส้นตีนกูแน่ เอาเป็นว่าครับ ตัดไปที่กัน ตัดไปที่บทลงโทษเลยแล้วกันนะ ตัดไปเลย ปิ้ง